วันนี้เรามากันที่ Bonanza Exotic Zoo มาดูตัวอะไร
โอ้
โอ้
นี่เหมือนแนมเลยอะ
เชิญดูเชิญดู ไม่ได้ไม่ใช่
เห็นไหม
โอ้
จะเห็นหรือเปล่า อ่ะ
โอ้
แล้วมือขยับไม่ได้หรอลูก มือเขาขยับไม่ได้หรอลูก
โอ้ โอ้
ไม่มีคนหวีขนให้เลย
โอ้ ให้ไหมให้ไหมไหนป๊าป๊าลองโยน เดี๋ยว
ขอ
อันไหนป๊าป๊าลองโยนสิ ไหนป๊าลองโยน
แหกขาซะ
ถ้าขอ ว้า โยน อ้าว ทำไมมันติดตรงนู้นล่ะคะ โอ้เอาอีกเอาอีก เอาอีกค่ะเอาอีก ว้าว
แม่ รู้แล้วทำไมมันถึงอ้วน มันไม่ขยับตัวไปไหนเลยอะ
โอ้โห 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 ขอ
กินผักไม่เห็นจะผอมเลย กินผักไม่เห็นจะผอมเลย กินผักก็ไม่เห็นจะผอมเลย
อยากให้เหรอ
ไปดูตัวอื่นกันบ้างดีกว่าเนาะ ไปแล้วชวนปูปูมาปูปู
พอกันสนุกพ่ออยากดู
ปูปู ปูไม่ไปไหนแล้ว อุ๊ยตัวอะไร ป๊าป๊า
ตัวแพ้ภูเขา
ฝนตกปะนี่
เออฝนตก
ฝนตกนะก๊อฟ
ดูนะ
เดี๋ยวหาที่อยู่ดีกว่าไป
มันไม่น่าจะตกเยอะหรอกมั้ง
มันแค่ปล่อยๆแหละ
เพราะมันอยู่บนภูเขา
แพ้แพ้ แพ้แพ้
ขึ้นไปทำไมก่อน
เธอเห็นแพะไหม
ขึ้นไปทำไมก่อน
ขึ้นไปทำไมนะ อุ๊ยใครจะขึ้นไปดูข้างบนคะ
ระวังสัตว์ดุ
แล้วมันจะทำอะไร
ไปดูไหม ไหนเสือคะ เสือพูม่า
ไหนอะ
ไอ้ จ๊ะเอ๋
เอ้ยเหมือนพูม่าจริง
จ๊ะเอ๋ ตกใจหมดเลยค่ะ
อ้าว
เธอเห็นยังคะ อยู่นู่นนู่น
เหม็นอึมากเลย
นู่น เห็นไหมเห็นไหม
อึเหม็นมากเลย
ไปทางนู้นแล้วค่ะ
เดินกลับมา
ทางซ้ายซ้ายแล้ว อ่ะน้องไปแล้วไปดีกว่าปะ ว้าว กินแครอทไหม <laughs> แต่เอ๋อุ้ยมีหลายตัว มีหลายตัว ไปแล้วไปแล้ว เชอเห็นลิงลิงเปล่าอุ้ยนู่นก็ลิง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 ดำเห็นไหมเห็นไหม ไปดูไหมดูไหม ดูไหมคะ หูดูหาง หูหางยาว
อย่าอยู่ใกล้นะ
หางยาวมากเลย ลิงลิง ลิงจ๋า เป็นไงบ้างลิงลิง โอ้ ลิงลิง ว้าว
ระวังยื่นมือออกมา
มันจะเงื้อมองอะไรก็ไม่รู้ค่ะ
อืม
ว้าว ว้าว เชิญดูพี่ลิงแล้วเป็นไงบ้างคะ โอ้หางยาวๆหางยาวๆ
ทางนี้มีอะไรขวามือทางขวามีอะไรเจ้
โอ้โห ไหนใครจะดูสิงโตนะ ยกมือขึ้น เย้ ไปดู
ต้องนอนเฝ้ากันด้วย
โอ้โห
ไปดูทางนี้สิ
โอ้โห โอ้โห เจอแล้วเป็นไงบ้างลูก เป็นไงบ้างทำเสียงยังไง อย่างนี้ได้ปะ สิงโตทำเสียงยังไงเชอ วิ่งวิ่งก่อนทำวิ่งวิ่ง วิ่งวิ่ง ไม่วิ่งเลยค่ะ
ต้องไปหาจิตเวชสิงโต สิงโตขาวเห็นไหม
มันนอนอยู่ข้างหลัง ต้องดูจากข้างบนเมื่อกี้เจ๊ดูอยู่มันนอนลา
ต้องยืนนิ่ง
เชอเคยเห็นสิงโตขาวไหมลูก
เห็นข้างบนเปล่ามันไม่ขยับเธอก็ไม่
นู่น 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 สิงโตขาวเชอเห็นไหมนู่นนู่นนู่น นู่นนู่นนู่น ไม่เห็นแน่เลย โอ้ meerkat โอ้ meerkat ทำไม อุ้ยนี่อีกตัวหนึ่งค่ะ โอ
เห็นไหม้ นี่ไง
โอ้ โอ้ กินอะไรไม่ได้เลยนะคะ meerkat เนี่ย นี่ เชลินเชลินลูก เชลินเคยเห็น อันนี้คืออะไรนะป๊าป๊าเสือใช่ไหม สิงโตขาวขาวสิงโตเผือกเหรอคะ
สิงโตขาวอ่ะ
ว้าว อู้ ตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่มาก
ใช่เห็นแล้วเหรอ
เห็นแล้ว เชอบอกว่าอู้
โอ้
ตัวใหญ่มากอู้อ้าปากด้วย
ใช่ใช่
เชอชา เชอชา
ใช่
เชอหันมาดูหน่อย
เชลิน
เชลิน
ไม่เห็นสนใจสัตว์เลย
<laughs> อู้ เชอเห็นแรคคูนไหม แรคคูน แรคคูน อันนี้คือเชอดูแรคคูนเหรอลูก แรคคูน เห็นแรคคูนไหม นี่รวมเฟรมเดียวกันด้วย จะเห็นเม่นเม่นไหม เม่นเม่น
ระวังนะ เออ
เชอรีนไปดูยีราฟกันไหมคะ ไปดูยีราฟกันดีกว่า เชอรีนไป อุ้ย ยีราฟยีราฟ
ไม่ทันด้วย
ยีราฟหมดเร็วมากเลยค่ะ
เจอเข้าไปดิ เข้าไปใกล้ๆเข้าไป
มันจะกัดหัวนะลูก
ไม่กินมันไม่กินคน
เชอรินไปไหมลูก เอ๊
พอระวังชน
เชอรินไปไหมลูก โอ้ เชอริน
โอ้ยระวังมันงับ ชอบไหม มา กับ คนนี้รอก่อน คนนี้รอก่อนเนอะ ปาก
<laughs>
ปากมันน่ากลัวกว่ายีราฟเนี่ย
โอ้ยน้อง มาให้อาหารน้องยีราฟ
ดูฟันดิ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ให้อาหารน้องยีราฟแล้วทำไมมียีราฟอยู่ตรงนั้นตัวหนึ่ง
เจ๊ถ่ายรูป พ่อได้รูปนี้ ตอนนี้กล้องนี้ไปถ่าย
โอ้ โอ้น้อง น้อง น้อง เว้ยมาชี มาไล่ชีชี
มาลาชีชี่
มาไล่ชี เอ๊ะฉี่ยังไงนะ เอ๊ะงงงอ่ะ ไปเลยค่ะเธอเอาให้ยีราฟสิ จะเอาให้ยีราฟสิ
ถือ
ให้ยีราฟค่ะ ไหนเชอดูนะเชอให้ยีราฟนะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
เอาพ่อหันหน้ามาถ่ายรูปให้
ขอบคุณค่ะ
เตะเข้าไปเลย
ว้าว
เธ อดูอะไร
ว้า ว บ๊ายบาย บ๊ายบาย
โอ้บายบายลาบเหรอคะบ๊ายบายลาบเหรอ บ๊ายบายลาบ
แสดงว่ามันไม่ดื้อเท่าไหร่นะดูคอกไม่แข็งแรงเท่าไหร่
กินไหมคะเมื่อกี้ให้แครอทไป ว้ายถ้าภูเขาไม่กิน
ตัวชอบกินก็ไม่ให้ชื่อ
บ๊ายบายก่อนเชอบ๊ายบาย บ๊ายบาย
เป็นจังหวะที่พอดีเลยนะเนี่ยที่มันไม่แดดเนี่ย
บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย
ก็น้องจับ
เต่าเต่าเต่า
ขอบประตูไงคะ
เต่ามันมีสี่ขา ที่ตีนเดินมามันทำหัวโผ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  มันทำหัวโผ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  เต่าเต่าเต่าเชิญดูมาตัวเต่าแล้ว เต่ามันมีสี่ขา สี่ตีนเดินมา มันทำหัวโผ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  เต่าเต่าเต่า เต่ามันมีสี่ขา สี่ตีนเดินมามันทำหัว โผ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  มันทำหัวโผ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  เต่าเต่าเต่า เต่ามันมีสี่ขา สี่ตีนเดินมา มันทำหัว โผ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 
แล้วเธอไม่ดูเต่าเหรอคะ
นี่ไงเต่าที่เชอชอบร้องเพลงเต่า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 
เต่าเต่าเต่า
เต่ามันมี
เต่ามันมีสี่ขา สี่ตีนเดินมามันทำหัวโผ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 
อ้าว
มด
มันทำหัวโผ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 
อ๋อมาดูมด
เชอดูหมามานะ
มดตรงไหนเนี่ย
เต่าเต่าเต่า เดี๋ยวมันมาแล้วเดี๋ยวมันมา เชิญรอก่อนนะ เต่ากินอยู่รอเต่าก่อนนะ รอเต่าก่อนนะ
ระวังเหยียบพื้น
เต่าเต่าเต่า เต่ามันมีสีขา สีตีนเดินมา อันทำหัว โอ้โห อันทำหัวโอ้โห เต่าเต่าเต่า เอากินสีเต่า ว้ายมาม่าก็กลัวมาม่าก็กลัว โอ้โหโอ้โห
ทำไมหนูเมินเต่าล่ะลูก
ปะ ปะ
เต่าเต่า
เชอรีนอุ้ม อุ้มค่ะเชอรีนออกไม่ได้
อาหารสัตว์ติด
เต่ามันมีสีขา
ที่อยู่ยีราฟพวก
อืม
แถวนี้เลยไม่ได้กิน
วับ
เหลือเท่าไหร่อะแบตอะ
ว้าวมันกระพริบว่าสีส้มอ่ะ
bye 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 พี่เต่ากัน bye bye พี่เต่ามาแล้วพี่เต่ามาแล้วไปเร็วไปเร็ว ป๊าป๊าไปเร็ว ขยับไปหน่อย
อยู่ข้างในไปก่อนสิ
จะรับ
อุ้ยเชิญลิงกำลังจะโดนจู่โจม อุ้ย
ถอดแมสนิดนึง
อุ้ยป๊าป๊า
เนี่ยลิงก็มา
อุ้ยทุกตัวกำลังเดินจะจู่โจมชาลีเชอริน อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เดินทางซ้าย
อาโกมันมีตัวหนึ่งจะจู่โจมอาโกแล้ว
เจอข้างหลัง
หน้ามันน่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ย ถ้ามันไวสักหน่อยมันก็คงน่ากลัวมากอ่ะ
ยังชิวเลย
เต่าเต่าเต่า เต่ามีสีขา สีตีนเดินมา อันทางหัวพอพอพอ
ลูกจะเดิน
โอ้ยป๊าป๊า
ขี่กันไปอีก
โชว์ไปหนึ่งสเต็ปค่ะ
ไม่เห็นอะไรเลยอะ
ป๊าป๊ามาแล้วนะ
ทำไมเธอไม่กลัวล่ะ
แล้วทำไมเธอจะต้องกลัว
มันไม่เห่าใช่ไหม
โอ้ยตัวนั้นตัวใหญ่มากเลยค่ะ
ยังมีชีวิตอยู่ใช่ไหม
เป็นตัวไวหรือเปล่า
นั่นถ่ายอะไร
<laughs> ถ่ายลูก เชลิน
ทำไมตั้งแต่หมูละเป็นอะไรกัน
เจอเจอ
จ้าจ้า
เจอเจอโผล่โผล่โผล่เลย
จ้าจ้า
จ้าจ้า
โผล่เต่าเต่าเต่า เต่ามันมีสี่ขา สี่ตีนเดินมามันทำหัว
เจอเจอ
เต่ามา
ไม่ยอมออกมา
อะไร
เจอเจอ
นี่เนี่ยไอ้แทนที่จะเต่าไม่ให้แบ่งไม่ให้เต่ากินบ้างเหรอที่มันเดินหาคนเนี่ยเพราะมันหาอาหารนั่นน่ะ
เจอเจอ
เดิน
มันก็กินใบไม้
หัวโผล่โผล่โผล่ อาโกช่วยด้วย
เจอเจอไปเร็ว ระวังอื้อ
เต่าไม่เร็วเร็ว
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว โอ้ ชนเลยเหรอเชิญมาดูอัปปาก้าแล้ว อัปปาก้าอัปปาก้า
ปาปิก้าลูก
อัปปาก้าอัปปาก้า
อืม
อัปปาก้าอัปปาก้า
ไปไหน
โอ้
ขี่หลังไหม
อัปปาก้าอัปปาก้า
ขี่หลังไหม เอา
นอน
บอกแล้วว่ามันปวด
เหนื่อยก็อุ้ม
แบตหมด
หลังใช่มันปวดหลังแล้วชอบเดินด้วย
เหนื่อยก็อุ้ม
อ๋อ
วิ่งอ่ะพ่อ
ไปดีกว่า
หัวไถวิ่งอย่างนี้
เชิญ bye bye
อืม
เชิญ bye bye ก่อน
สุดยอ ด
bye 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 อัลปาก้า ไปดูอะไรกันต่อดีคะ
เหนื่อยกว่านั่งทำงาน
<laughs>
มันก็พยายามเอาปากออกมากินข้างนอก
อ๋อ
หาไม่เจอ
อ๋อปู่ใจดีค่ะ
อันนี้อะไรงั้นดูให้หน่อย
ปู่ออกมาเงียบปิดปรับปรุงไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรเลย
จริง
<laughs> ปีนป้าย ป๊าป๊าหลอกหมามาแล้ว
โอ้อาม่าป่านนี้เหงานั่งรับรับ
<laughs> อุ้ยน้อง น่ารักมากเลยอ่ะ
โอ้ยอยู่ตรงนี้อีกนี่สองตัว
น้อง แต่ตัวนี้น่ารักอยากเขากลับบ้านเลย
ตอนเล็กอะมันน่ารักถ้ามันโตแล้วเราจะ
นั่นใช่เลย ไว้นี่แหละให้เขาดู
ขนาดเขาบอกเลยกินแครอทไม่ได้ก็ยังโยนเข้าไป ตัวกินได้ก็ไม่โยนให้มันกิน
<laughs> มีคนทิ้งหมามาค่ะหมามากำลังวิ่ง หมามากำลังวิ่ง โอ้ย ดู เดินน้ำไม่รอใครเลย ป๊าไม่รอหมามาเลย ทำไมไม่รอกันคะ
อันนี้อะไรอ่ะแพ้เหรอ
ทำไมไม่รอกันคะ
มันขึ้นเนินอ่ะ
เขาถาม
ขึ้นเนินไงก็รีบมาก่อน เหนื่อยนะ
แล้วเขาวิ่งเหนื่อยกว่าอีกนะว่าน
กัดนะอย่าไปไอ้นี่มัน แกะแบะแบะ แกะ
แบะ
แบะแบะ เหมือน <laughs> เชิญชอบเชิญชอบ ชอบไหมมัน
แบะ
มันไม่ร้องแล้วอ่ะ เจอแบะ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 
แบะเร็ว
ไม่ร้องแล้วอ่ะ เฮ้ยเฮ้ย
แบะแบะก่อนเร็ว
ไม่ว่าจะกลัว ก็คือชอบ
แบะ
มีใครมีของแล้วอ่ะ
แบะ ขอตังค์หน่อย
มาไม่ถึงพอแล้ว
เชอชอบ ลูกชอบเลยนะ
กินอาหาร มีอาหารเม็ด
แบะ
นู่นน่ะเขาให้อาหารเม็ดตรงนั้นเห็นไหมมีราง ไม่ชอบเมื่อกี้หัวเราะ แบ๊ แบ๊
<laughs>
จะยิ้มก็ยิ้มเถอะอย่าแอคอาร์ตหลาย
ใช่ค่ะตรงนั้น
ป๊าป๊าทางโดนลงคือเหนื่อยอ่ะ
ลงเนี่ยนะเหนื่อย นี่จบแล้วปะเนี่ย
ยางหลอกมันอีกไกล
รู้ได้ไง นี่คือตัวอะไรอ่ะ ดูให้หน่อยสิ
นกกระเรียน อู้หู อู้หูเธอเห็นไหมเห็นนกข้างในไหมหัวฟูฟู
นก ช้อนหางแดง
อู้หู
เฮ้ยอยู่ดีๆก็ไฟช็อต กัดแล้วก็เอาทิ้งเฉยๆป่ะ ได้กินเม็ดข้างในป่ะ
โอ้ยน้องเก่งมากเลย
ได้กินเม็ดข้างในป่ะ นางเห็นไหม
มีลิ้นดันดันแล้วก็เอาเข้าปากอยู่ค่ะ โอ้
ใช่ค่ะ
เว้ย น้องหิว
คืออยากให้ไหมไม่ขอบ้างเหรอ
อ่ะ
คุณไม่ขอค่ะ เอ๊ะ อ้าวหล่น หายไปไหนไม่รู้
หมดค่ะพี่
ไม่ทราบ เข้าใจ ตอนนี้เรียกว่าได้กินอยู่ดีๆ
อืม พอกันเองแล้ว เธอบายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบายพี่นก
บ๊ายบาย
บ๊ายบายพี่นก
บ๊ายบายพี่นกก่อน <laughs> ให้ตัวนี้ต่อ
สีฟ้า
เก่งมาก
ว้าวว้าวมากเลยค่ะ เสียงให้บ้างไหมลูกให้บ้างไหม
เหงา
บ๊ายบายค่ะ
เอาบ๊ายบายให้ บ๊ายบายนะ ใช่ไหม ทำให้ดีนะ
เอาล่วง
มันข้ามมาได้ยังไงอ่ะ อยู่นี่อยู่แล้วเหรอ
มาอยู่ในนี้อยู่แล้วค่ะ
ใช่เหรอ
ใช่ใช่อยู่สองตัว
ทำไมเหมือนอยู่ฝั่งนู้นเนี่ย ป่ะ
ตอนนี้ก็ถึงเวลากลับของเชอรินแล้วนะคะฝนลงเม็ดแล้ว ท้องฟ้าไม่เป็นใจเลย ไปค่ะบ๊ายบายก่อนเชอรินบ๊ายบาย กลับจริงๆแล้วนะคะ เชอเชอ บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายกลับแล้วนะคะ ไว้วันหลังมาใหม่นะคะ เอามามามาเอามามามา ขึ้นรถกันค่ะกลับกันค่ะ มามา บ๊ายบาย